แล้วไม่ขโมยไม่เอาเด้อของยายทวดนะเออขอโทษนะเราไม่หยิบมะม่วงยายทวดนะโอ้ไม่หยิบเท่ากับเข้าปากแล้วไปแล้วแม่แม่ดูเดี๋ยวยายทวดจัดการแล้วนะโอ้ยไปแล้วค่ะแม่แม่กินแล้วนะคะ <laughs> ไม่ทันค่ะแม่แม่ FC สวัสดีค่ะมาต่อกันที่ EP 2ไปไหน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 หุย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 ด้วยความเร็วแสงด้วยความเร็วแสงหุยหุยหุยเลยหุยเลยหุยเลยหุยหุยเลยหุยเลยหุยเลยหุยหุยเลยหุยเลยหุยเลยหุยโอ้โห ตื่นเต้นอ้าวทำไมไม่เลี้ยวเข้าบ้านอ่ะไปไหนอ่ะอ๋อถูต้นไม้ก่อนโอเค ถูต้นไม้ก่อนนะคะแม่แม่ ว่าจะไม่ถ่ายต่อเห็นเขาจูงมือพ่อแล้วน่าเอ็นดูเลยเก็บมาฝากแม่แม่นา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 จะไปร้านยายแล้วจะไปร้านยายแล้ว ยายไม่มีกล้วย จะไปได้หนันตาอ้วนรถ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  ให้รถไปก่อนค่ะหลบรถคุณตาก่อนนะโอ้นั่นนั่นนั่นดึงมือไปแล้วตาอ้วนรถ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  แม่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวตาอ้วนดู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  โอ้ไม่ยอมนะคะนี่เขาเคยได้ไปค่ะ อยากไปร้านยาย มะม่วงยายทวดหมดต้นแล้ว ขอโทษยายทวดเลยกราบขอโทษยายทวดเลย กราบขอโทษยายทวดเลยเด้อใครตอนนั้นมาขโมยมะม่วงยายทวดไปตอนนี้ มะม่วงยายทวดไม่มีสิทธิ์กินตอนแก่นะคะแม่แม่ <laughs> ขอโทษค่ะยายทวดด้วยค่ะขอโทษค่ะยายทวดด้วยโอ้โหหนูกราบเลยค่ะหนูกราบ เออหนูกราบขอโทษยายทวดเลยนะคะไม่ขโมยนั่นนั่นนั่นขอโทษค่ะแล้วไม่ขโมยไม่เอาเด้อของยายทวดนะเออขอโทษนะเราไม่หยิบมะม่วงยายทวดนะโอ้ไม่หยิบเท่ากับเข้าปากแล้วไปแล้วแม่แม่ดูเดี๋ยวยายทวดจัดการแล้วนะโอ้ยไปแล้วค่ะแม่แม่กินแล้วนะคะ <laughs> ไม่ทันค่ะแม่แม่ FC ดูดู โอ้ยภาษาเขาเนาะค่ะแม่แม่เขาอยากกินนะคะคือวันนี้น้องนิกถามร้านคุณยายฝั่งนี้แล้วนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าไม่มีผลไม้นะคะเพราะว่าแกสั่งผลไม้คือมันจะมาในวันพรุ่งนี้อย่างเงี้ยค่ะแม่แม่ก็เลยว่า วันนี้ก็เลยเข้าในหมู่บ้านก่อนนะคะโอ้ยเนาะ สุดยอดเลย <laughs> ไม่กินเท่ากับ <laughs> ว้ายไปแล้ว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 พ่อแสนพ่อแสนปุ๊บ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 โอ้โหวิ่งเร็วมากโอ้โห ไปแล้ว โอ้ เหนื่อยค่ะแม่แม่ มาต่อกันนะคะ โอ้โห เหนื่อยสุดๆเลย ก็ เป็นคลิปที่ จะว่ายังไงดี ตอนนี้พูดได้คำเดียวนะคะเหนื่อย <laughs> คือแบบว่า โอ้ วิ่งตามลูกเหนื่อยเหมือนกันนะคะแม่แม่ น้องนิกไม่ได้ออกกำลังกายค่ะ เหนื่อยง่ายมากเลย ก็ ลูกนางเนี่ยพาเขาวิ่งเล่นอย่างเงี้ยเขาชอบมากเลยนะคะแม่แม่เขา ชอบวิ่งเล่นชอบทำกิจกรรมอย่างนี้นะคะก็ เราก็พยายามพาเขา รีแลกซ์นะคะหากิจกรรมให้เขาทำ แต่ว่า อย่างที่ทุกท่านทราบกันเรามันอยู่ กลางหมู่บ้านเขาเนาะค่ะแม่แม่จะทำอะไรเราก็ต้อง save ทั้งคน save ทั้งช้างนะคะ นานๆทีจะได้ออกไปทางบ้านสวน ก็ให้เขา relax อยู่ในหมู่บ้านที่ ปลอดภัยกับทุกๆคนเนาะค่ะแม่แม่ เดี๋ยวรอพ่อแสนสุขหายตกมันแบบชัวร์ๆอาทิตย์หน้าเราไปพร้อมกันนะคะเราไปพร้อมกัน ก็ เหนื่อยนะคะ <laughs> แต่งงเหมือนกันไม่รู้ว่าน้องช้างเวลาเขาวิ่ง แบบเร็วๆแบบน้องน้ำเมื่อกี้เขาเหนื่อยหรือว่าเขายังไงแต่น้องนี้ก็เห็นเขาก็ยืนปกตินะคะแม่แม่ฝากหญ้าด้วยนะคะเด็กๆมีหญ้านะคะ ยังไม่ทันได้ไลฟ์ขายหญ้าเลยตอนนี้ เด็กๆกินหญ้าหมดไปเกือบ20 มัดแล้วค่ะแม่แม่ FC นะคะ <laughs> ก็ ยังไงเนาะค่ะแม่แม่กำไรก็คือเขาได้กินอิ่มนี่แหละค่ะ ฝากทุกๆท่านสนับสนุนหญ้าอ้วนๆหน่อยนะคะ เธอจะเอาพ่อแสนอาบน้ำเปล่าจะอ้วน อ๋อ เมื่อกี้น้องนางได้ไปรีแลกซ์ทำกิจกรรมมาแล้วทีนี้พ่อแสนสุขหลังหายจากอาการตกมันมา2 อาทิตย์กว่านะคะแม่ๆก็ เดี๋ยวลอง พาเขาอาบน้ำบริเวณใกล้บ้านก่อนนะคะ ยังไม่กล้าพาไปไหนไกลๆค่ะเพราะว่า ก็ มันเสี่ยงค่ะแม่ๆอย่างที่หนูบอกตลอดเลยนะคะมันเสี่ยงมาก ก็เอาที่ปลอดภัยแล้วกันเนาะค่ะ ที่ปลอดภัยในที่นี้คือต้องปลอดภัย ช้าง 100% ควาน 100% นะคะ นี่เวลาที่เมื่อกี้ตาอ้วนเขากำลังจะหมุน แก้โซ่พ่อแสนสุขเมื่อกี้พ่อแสนสุขเขาหันหน้าเข้าหาตาอ้วนงวงเขาก็ จกบริเวณใกล้ๆตัวควานนั่นหมายถึงว่า ความปลอดภัยของควานเนี่ยน้อยมากๆเลยนะเมื่อกี้นี้นะคะ ทีนี้ ด้วยสัญชาตญาณของควานที่เลี้ยงเข้ามานะคะก็รู้จังหวะรู้ว่ายังไงยังไง ก็ได้ระมัดระวังตัวทันในเมื่อกี้นะคะ เขาอาจจะหวังดีกับเราก็ได้หรือไม่หวังดีกับเราก็ได้แต่ว่าเราต้อง save ตัวเราไว้ก่อน เพราะว่าแม้แต่นิดหนึ่งของเขาก็คือชีวิตของเราเนาะค่ะแม่แม่ FC ยิ่งแต่พ่อแสนสุขเพิ่งหายจากอาการตกมันอย่างนี้เนี่ยอารมณ์ก็ เราฟันธงไม่ได้ 100% ว่าจะเชื่อฟังเราเหมือนเดิม 100% นะคะแม่แม่ ก็ต้องให้เขาหันหน้าออกหนีจากเราในขณะที่ เรากำลัง แก้เขากำลังปลดโซ่เขานะคะ แต่ยังคงต้องใส่โซ่สองขาหน้าคู่เพราะว่า เขาเพิ่งออกครั้งแรกหลังจากที่หายจากการตกมันนะคะ ยังไม่ ประมาทนะคะแม่แม่ FC คือจะไม่ทิ้งช่องว่างเปิดช่องโหว่ให้กับเขาได้มีโอกาสคิดที่จะทำอะไร กับเราในทางลบอย่างแน่นอนนะคะ เขาคิดได้ทุกเมื่อทุกเวลานะคะแม่แม่ไม่ใช่คิดว่ามีเวลาไหนเขามาคิดเขาคิดได้ตลอดเขาสามารถทำได้ตลอดในจังหวะที่เขาคิดว่าเขาเป็นฝ่ายได้เปรียบกับเราอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นก็ save ก่อนเนาะค่ะแม่แม่ โอเค เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะ อาบน้ำทำความสะอาดให้พ่อแสนสุขนะคะ เขาก็อยากถูอยากผ่อนคลายเขามากพอสมควรละค่ะ เพราะว่าเขาก็ตกมันมานานเนาะค่ะแม่ๆ ทางนี้ขออนุญาตถ่ายไกลๆนะคะ ตอนนี้ให้เขาคุยกับควานเขาดีกว่า เราไม่ใช่ควาน เราก็เหมือนคนอื่นสำหรับเขานะคะ จริงอยู่ที่เราก็อยู่กับเขาทุกวันเห็นเขาทุกวันเอาอาหารเอาอะไรให้เขา แต่ว่า พี่ควานกับควาน ความรู้สึกที่เขารักมันจะต่างกันนะคะแม่ๆ อันนี้ที่เล่าไปก็เล่าในกรณีของน้องช้างบ้านเราเนาะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นช้างแต่ละเชือกแต่ละบ้านถูกเลี้ยงมาไม่เหมือนกันแน่นอน นิสัยไม่เหมือนกันอย่างแน่นอนนะคะ ก็ไม่เปรียบเทียบกันไม่เทียบเคียงกันเนาะค่ะแม่ๆ เราก็รู้ว่าลูกเราแบบไหน เขาก็รู้ว่าลูกเขาแบบไหนนะคะ ต่างคนก็ต่างต้อง เซฟความปลอดภัยด้วยกันทั้งคู่ทั้งหมดนั่นแหละนะคะ พ่อแสนสุขตกมันรอบนี้ผอมลงมากค่ะแม่ๆกินพอแต่อิ่มนะคะ หนูก็ไม่รู้จะป้อนยังไงอะค่ะ เพราะว่า เขาตกมันนานนะคะ เราก็ว่าเราก็ทำเต็มที่ที่เรา แบบทำได้แล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็ คนแม่ๆเป็นไหมคะ บ้านไหนเลี้ยงลูกสองคนบ้าง อีกคน กินแล้วอ้วนเอาอ้วนเอาอีกคนกินเท่ากันก็ไม่อ้วนนะ <laughs> โอ้ย ทางพ่อแสนเนี่ยกินยังไงก็ไม่อ้วนนะคะ หุ่นเขาจะอ้วนกว่านี้อีกแค่หน่อยนึงอะค่ะแม่ๆ ด้วยความที่โครงสร้างเขาแบบนี้ด้วยนะคะ ส่วนสูงน้ำหนักอะไรของเขามันไปแบบนี้เนาะค่ะแม่ๆก็เลย ประมาณนี้นะคะ อู้ร้อนมากเลยตาอ้วน อาบน้ำให้พ่อแสนให้ชุ่มฉ่ำหน่อยนะคะ เพราะว่า มัน <laughs> ร้อนมากๆเลยค่ะ สภาพอากาศไม่เป็นใจให้กับใครเลยนะคะณเวลานี้ คือออกจากบ้านแป๊บหนึ่งอะค่ะแม่ๆผิวเปลี่ยนสีเลยนะคะ ถ้าไม่ได้แบบสวมเสื้อกันแดดกันฝนกันลมอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ หน้านี้ไหม้เลยนะคะ 42 องศาค่ะแม่ๆ FC โอ้สุดยอดเลยค่ะ ร้อนแบบไม่มีที่ติ ร้อนแบบ ดูพ่อแสนกินหญ้า อ้วนก็กินหญ้าอยู่ทางนี้นะคะ ถ่ายแต่พ่อแสนลืมอ้วนเลยเนี่ยค่ะ อ้วนก็กินอยู่ทางนี้ค่ะ โอ้โอ้ขออภัยค่ะแม่แม่ อ้วนอยู่ทางนี้นะคะ อ้วนกินดีกินเก่งกินทุกวันค่ะแม่แม่ FC ให้แต่มีอาหารอ้วนกินไม่เลือกนะคะ ต้นไม้อ้วนก็กิน ต้นหญ้าอ้วนก็กิน แห้งขนาดไหนอ้วนก็กินนะคะ เขาดีมากๆที่เขาเป็นช้างที่ไม่เลือกกินนะคะ บางเชือกเลือกกินนี่เลือกจริงๆนะคะแม่ๆแต่โชคดีมากๆที่ลูกๆบ้านเราไม่เลือกกินนะคะ หาอะไรให้กินเขาก็กินค่ะแม่ๆ เว้นแต่แบบว่าจะ อาหารชุดนั้นจะไม่ไหวจริงๆเขาจะไม่กินนะคะ <laughs> แต่ที่หามาเขาก็กินหมดตลอดนะคะแม่ๆกินหมดตลอด ยังไงก็ฝากทุกๆท่านเป็นกำลังใจให้อ้วนกับพ่อแสนด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดอย่างไรต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะแม่ๆสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ